สาระสปอร์ตกูรูวันนี้ขอเสนอ วินนี่ โจนส์จากนักเตะสู่นักแสดง เชื่อว่าคอบอลอังกฤษในยุค 90 ต้องรู้จักเขาดีในฐานะนักเตะพันธุ์ดุที่ชอบไล่หวดแข้งชาวบ้านแบบบ้าคลั่ง แต่ในอีกด้านหนึ่ง เขาคือนักแสดงระดับฮอลลีวูดที่มักปรากฏตัวในบทบาทอันธพาลและมีผลงานมากกว่า 60 เรื่องตลอด 20 ปีที่โลดแล่นในวงการนี้ เรากำลังพูดถึงวินนี่ โจนส์ชายผู้ไม่เคยหยุดฝัน โจนส์เริ่มเข้าสู่วงการฟุตบอลตั้งแต่สมัยมัธยม ราวกับโชคชะตาเล่นตลก เขาดันมีปัญหากับครอบครัวในช่วงนั้นพอดี ได้เล่นฟุตบอลในระยะหนึ่ง เขาเริ่มใหม่ด้วยการเป็นนักเตะของทีมนอกลีกที่มีชื่อว่าวิลสโตน และทำงานเป็นคนแบกปูนไปด้วย วันใดที่ไม่มีแข่งแต่เพชรก็ยังคือเพชร เมื่อฝีเท้าของเขาไปเตะตาวิมเบิลดัน และได้ย้ายมาเล่นให้ทีมในปี 1986 และที่แห่งนั้นก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นชื่อเสียงด้วยการเล่นที่ดุดันของโจนส์สถาปนาตัวเองขึ้นมาเป็นนักเตะคนสำคัญของวิมเบิลดัน และมีส่วนร่วมช่วยทีมคว้าแชมป์ FA คัพในปี 1988 แม้จะย้ายไปเล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ด เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด หรือเชลซี เขาก็ไม่เคยเปลี่ยนสไตล์การเล่นเลย และอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้โจนส์กลายเป็นที่จดจำของวงการฟุตบอลแดนผู้ดี คือการที่เขาไปบีบไข่พอลแกสคอยในเกมระหว่างนิวคาสเซิลพบกับวิมเบิลดัน ชีวิตการค้าแข่งของโจนหลังจากนั้นถูกไล่ออกจากสนามไปถึง 12 ครั้ง ด้วยความมุทะลุและบ้าคลั่งดีเดือดของโจนทำให้เขาได้รับฉายาว่าไอ้โรคจิต แต่ด้วยบุคลิกที่โดดเด่นทำให้เขาได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกในทันที หลังประกาศแขวนสตั๊ดในปี 1999 โดยส่วนใหญ่แล้วบทที่เขาได้รับมักจะเป็นพวกลูกน้องขาโหดอันธพาลคลองเมือง หรือโจรอะไรเทือกๆนั้น และเขาก็ทำมันได้ดีมากในตลอด 20 ปีในเส้นทางสายนักแสดง โจนส์ร่วมแสดงภาพยนตร์ไปแล้วกว่า 70 เรื่อง มีผลงานแสดงโทรทัศน์อีกนับสิบ ซึ่งถือว่าไม่เร็วสำหรับคนที่เปลี่ยนอาชีพจากนักกีฬาสู่วงการบันเทิง แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน หรือเปลี่ยนบทบาทการแสดงไปอย่างไร ฟุตบอลก็อยู่ในใจของเขา วินนี่ โจนส์ ก่อนจะปิดคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราทีเด็ดสปอร์ตกูรูด้วยนะครับ